สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุชชิตะสัพพะลติง โคลัมปนาละวกะมะขะมัทธะ ขมัทธะยะขัง สันขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวัคขิจักกะมะสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมผุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขะขะมัตหิหัตหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังคตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถมุทะลัง อิวะคัพภินียา จินจายะทุทธวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะ โสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติ สัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมะนัง อาติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พัมหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคเทนะวิชิวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโย วาจโนทินะทิเนสละเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพปานินัง ปูเรตวาปาละมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุสัพโหตุเตชยมังคะลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานัง ทันนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเล อะปาอะปะราชิตะปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปะโมทติ สุนัขตัง สุนัขขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุตทิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุยิทัง พัมหมะจาริสุ ปะทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินัง ปะทักขินัง มโนกัมมัง ปะนิที เตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวานะละพันตเถ ปะทักขิเน ภวตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิตะโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมเททาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสถิงกะโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมสัตสัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปานุเยยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัตสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวดาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความภัยความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ